สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะในวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป .สี่ นะคะ เราอยู่ในแบบฝึกหัดที่ เจ็ดจุดหนึ่งสาม นะคะ แล้วก็ เจ็ดจุดหนึ่งสี่ นะคะ อยู่ในหน้าที่ สามสิบสาม และ สามสิบสี่ นะคะ เด็กๆ วันนี้นะคะจะเป็นเรื่องของการลบทศนิยมนะคะ อ่า ซึ่งการลบทศนิยมก็จะคล้ายๆกับเรื่องครั้งที่แล้วเลยนะคะ ที่เป็นการบวกทศนิยมนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ข้อแรกกันเลยนะคะ เด็กๆอ่า สิบเก้าจุดหนึ่งเก้า นะคะ ลบกับ แปดจุดศูนย์หนึ่ง หนูจะเห็นว่าตรงนี้ก็เป็นทศนิยมสองตำแหน่ง แล้วก็ตรงนี้ก็สองตำแหน่งเหมือนกันใช่ไหมคะ อ่า เราก็จะมาเขียนกันเลย อ่า สิบเก้า นะคะ จุด หนึ่งเก้า อ่า ลบกับ แปด ซึ่ง แปด เนี่ยเป็นหลักหน่วยใช่ไหมคะ มันก็ต้องตรงกับหลักหน่วยเหมือนกันนะคะ แปดจุดศูนย์หนึ่ง นะคะ อ่า แล้วก็ลบกันเลย แปด ลบกับหนึ่ง อืม เก้า ลบกับหนึ่ง ได้แปด ใช่ไหมคะ แล้วก็ตรงนี้ อ่า หนึ่ง ลบศูนย์ ก็ได้หนึ่ง เก้า ลบแปด ได้หนึ่ง อ่า ตรงนี้เราก็ดึงหนึ่งลงมาเลย ปึ๊บ เราก็จะได้ว่า สิบเอ็ดจุดหนึ่งแปด อืม สิบเอ็ดจุดหนึ่งแปด นะคะ อ่ะ เราก็ขีดเส้นให้เรียบร้อยตรงนี้นะคะ อ่า ตอบไปเลยค่ะ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง แล้วก็แปด นะคะ เด็กๆ อ่ะ เสร็จแล้ว ตรงนี้ก็ไม่ยากเหมือนกัน แต่ว่าเด็กๆลองดูตรงนี้นะคะ อันนี้บอกว่า สี่สิบสามจุดสองเจ็ด นะคะ ลบกับ สี่สิบเอ็ดจุดสอง ใช่ไหม ซึ่งหนูจะเห็นว่าตรงเนี้ยเขาเป็นทศนิยมสองตำแหน่ง แต่ตรงเนี้ยเป็นแค่ตำแหน่งเดียว แต่เด็กๆอย่าลืมนะว่าการลบหรือการบวกทศนิยมเนี่ย เราจะต้องตั้งจุดให้มันตรงกันใช่ไหม ถ้าเราจะตั้งให้ตรงกันแล้วก็ใส่ศูนย์เพิ่มไปให้เขาเป็นสองตำแหน่งเหมือนกันก็ได้นะคะ อ่า เขียนเลยลูก สี่สิบสามจุดสองเจ็ด อ่ะ สี่สิบสามจุดสองเจ็ด อ่า เราจะลบกับ สี่สิบเอ็ดจุดสอง ตามโจทย์มีแบบนี้ถูกไหมลูก นี่นะ ตรงนี้ก็หลักสิบตรงกันแล้ว หลักหน่วยตรงกันแล้ว ที่สำคัญคือจุดจะต้องตรงกันด้วยใช่ไหม แล้วก็หนูจะเห็นว่าตรงนี้มันเป็นช่องว่างๆ เหลือไว้ ครูก็เลยบอกว่าให้หนูอะเติมศูนย์ลงไป อ่ะ ยังไงค่าก็จะเท่าเดิมนะคะ แล้วก็ทำให้เราน่ะไม่หลงหลักด้วยนะ อ่ะ ขีดเส้นใต้เลยก็ได้ลูก อ่ะ แบบนี้ก็ลบเลขธรรมดาเลยนะลูก ไหน อ่ะ ลบเลยได้เจ็ดได้ศูนย์ ใส่จุดให้มันตรงกัน นี่ไงจุดให้มันตรงกันทั้งเส้นเลยนะ แล้วก็อันนี้ก็ได้สองได้ศูนย์ อ่า หนูอาจจะเขียนอย่างนี้ก็ได้ สองจุดศูนย์เจ็ด อืม ขอลบเลขเจ็ดหน่อยอ่ะ อ่ะโอเคนะคะ บางคนงงว่ามันเท่ากันหรอ เท่ากันนะลูก เพราะว่าหลักสิบมันไม่มีใช่ไหม อ่ะเราก็ใส่ตรงนี้ไปเลยได้เลยนะคะ อ่าในข้อนี้ ในข้อนี้ก็ไม่ยากหนูก็ตั้งจุดให้ตรงกันเฉยๆนะลูก อันนี้ก็เป็นไงคะลูก หนูจะเห็นว่าตรงนี้เป็นสามตำแหน่งตรงนี้เหลือสองตำแหน่งหนูก็ตั้งแบบนี้ สามสิบห้าจุดหนึ่งเจ็ดแปด ลบกับ สี่จุดศูนย์ห้า อ่า แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้มันเว้นว่างไว้ เราก็เติมเลขศูนย์ลงไปนะคะ อ่ะ หนูก็ลบเลขนะคะ ไม่ยากนะ อ่า ไม่ยากเหมือนกัน ตรงนี้ก็เห็นว่าเป็นสองตำแหน่ง หนูก็เติมศูนย์ลงไปเพิ่มไปนะคะ อ่ะ ในข้อนี้ ตรงนี้ก็หนูก็หากระดาษทดมาก็ได้นะลูก แล้วก็ลองคิดเลขดูนะคะ อ่ะ ระวังตรงนี้นิดนึงนะ ตรงนี้เป็นหนึ่งตำแหน่งนะ เติมเลขศูนย์ลงไปด้วยนะคะ อ่ะ เสร็จแล้วหน้าสามสิบสาม มา มาหน้าสามสิบสี่กันเลยนะคะ เด็กๆ ในหน้านี้มีความยากเพิ่มขึ้นตรงไหนเอ่ย ก็คือจะมีการยืมตัวเลขแล้ว อ่ะ เราก็จะใส่ตัวเลขโดยที่ว่าให้จุดเขาตรงกัน แล้วก็แต่ละหลักตรงกันด้วยนะคะ ศูนย์จุดสองศูนย์เจ็ด ใช่ไหมลูก อ่ะ ลบกับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งแปด อืม ลบเลขเลย อ่า อ่ะ เด็กๆดูตรงนี้นะคะ เจ็ดเนี่ย ลบกับแปดไม่ได้ใช่ไหม เพราะว่ามีค่าน้อยกว่า หนูก็เลยจะต้องทำไงคะลูก ทำไงดี อ่ะ ยืมตัวหน้าใช่ไหม ยืมตัวหน้า อ่ะ ไหนยืมว่าไง ได้เป็น สิบเจ็ด ตรงนี้เขามีให้ยืมไหม ศูนย์ที่ว่าเขาไม่ได้มีให้ยืมด้วยใช่ไหม เพราะฉะนั้นเหลือ เหลือเก้านะคะ แล้วก็ตัวหน้าเหลือหนึ่งใช่ไหม พอไปยืมตัวหน้าอีกทีนึงเนาะ อ่ะ สิบเจ็ดลบกับแปดได้ ได้อะไรคะลูก ได้เก้า อ่ะ เก้าลบหนึ่งได้แปด อ่ะ แล้วก็ตามด้วยหนึ่งลบกับศูนย์ได้หนึ่ง นี่ไง แล้วตรงนี้ก็ใส่จุดให้มันตรงกัน ศูนย์ลบศูนย์ก็ได้ศูนย์ อ่า แล้วเราก็จะตอบว่า ศูนย์จุดหนึ่ง เอาลืมหนึ่งนะคะ หนึ่ง แปด เก้า นะลูก อ่า ปึ๊บ อ่ะ ขีดเส้นใต้นิดนึง ปึ๊บ ตรง อืม ตรง อ่ะ โอเค ในหน้านี้ก็จะเพิ่มความยากด้วยการ มีการยืมนิดนึงนะ มีการยืม อ่ะ ตรงนี้ใส่ศูนย์ไป ปึ๊บ ให้เขาตรงกัน อ่ะ แปดสิบสาม แปดสิบสามจุดหนึ่งสองหก ลบกับ ห้าสิบเจ็ดจุดสี่แปดศูนย์ ก็ อ่ะ เติมเพิ่มลงไปเป็นเลข ศูนย์ตัวสุดท้ายนะคะ เด็กๆ อ่ะ ลบกันสีเร็ว ได้ หก สองลบแปดได้ไหม ไม่ได้ อ่ะ เป็นสิบสองแล้วยืมตัวหน้า เหลือศูนย์ใช่ไหมลูก อ่ะ สิบสองลบแปดได้ สี่มาแล้ว อ่ะ สี่มาแล้ว แล้วตัวนี้ล่ะ ตัวนี้เขาก็ ศูนย์ลบสี่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็เลยจะยืมตัวหน้า เป็นสิบละ ยืมตัวหน้ามา หนึ่งเหลือสอง อืม สิบลบกับสี่ได้ หก ใช่ไหมคะ แล้วก็สองเป็นไงคะลูก สองก็ลบเจ็ดไม่ได้อีกเลยเป็นสิบสอง แล้วยืมตัวหน้ามาเหลือเจ็ด สิบสองลบเจ็ดได้ ได้ห้านะคะ แล้วก็เจ็ดลบกับห้าเป็นสอง อ่า ตอบเลยค่ะเด็กๆ อ่ะ ขีดเส้นใต้หน่อย อย่าลืมขีดเส้นใต้ด้วยนะ ปึ๊บ อ่า หนูก็ตอบไปเลยนะคะ เลขไทยนะ อ่ะ ตรงนี้ก็ไม่ยาก อย่าลืมตรงนี้ ศูนย์ให้มันตรงกัน อ่า แล้วก็ตรงนี้ก็ใส่ศูนย์เพิ่มไป เพราะว่าตรงนี้มันเป็นสองตำแหน่ง ตรงนี้ก็สองตำแหน่งนะลูก อย่าลืมนะ อ่ะ ตรงนี้บ้างล่ะ ตรงนี้ทำไง อันนี้เขามีทั้งสามตัว เราก็เลยใส่เพิ่มอีกสองตัว โอเคนะ อย่าลืมตั้งจุดให้ตรงกัน อ่ะ ข้อนี้เริ่มงงละ ครูอันนี้มันไม่มีจุดทำยังไง ทำได้นะคะ เราสามารถเพิ่มจุดได้ เพิ่มจุดแล้วยังไงต่อ อ่ะ ลองดู อย่างอันนี้คือหนึ่งร้อยใช่ไหม อ่ะ หนึ่งร้อย ปึ๊บ อันนี้คือห้า ซึ่งเขาเป็นหลักหน่วยเหมือนกัน เราก็เลยใส่ให้มันตรงกัน ใส่จุดมาเลย อ่ะ สี่ สาม หก หนูจะเห็นว่าไอ้ด้านบนเนี่ย ยังไม่มีจุดเลย ครูถามว่าเราใส่ เราสามารถใส่จุดได้ไหม ใส่ได้นะ แล้วเราก็สามารถเติมศูนย์ไปให้เขาเท่ากับ อ่า หลักของทศนิยมด้านล่างได้เลยนะคะ อ่า เอามันมาลบกัน อ่า เด็กๆจะงงตรงนี้แหละ การลบศูนย์นะ เริ่มงงละ ศูนย์ลบหกได้ไหม อ่า ไม่ได้เป็นสิบ ยืมตัวหน้า ตัวหน้าก็ไม่มีให้ยืมเลย ไปยืมตัวหน้าต่อ อ่ะ ไปยืมตัวหน้าอีก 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 ยืมจนกว่าจะมีให้ยืมนะ อ่ะ ยืมได้แล้ว ยืมหนึ่งได้แล้ว เหลือศูนย์นะลูก อ่ะ เราก็เลยจะได้อะไรคะลูก ได้เป็นสี่ หก อ่ะ หก อะไร ห้า ใช่ไหม อ่ะ ห้า แล้วก็ตามด้วย สี่นะคะ อ่ะ แล้วก็ตามด้วย เก้า อ่ะ ศูนย์ลงมาด้วยก็ได้นะคะ ปึ๊บ อ่ะ ตอบว่าไงเนี่ย เก้าสิบสี่ อุ้ย เก้าสิบสี่ จุด ห้า หก สี่ นะคะ อ่า ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า โอเค ยากไหมคะเด็กๆ ยากไหม อ้าวไม่ยากเลยเนาะไม่ยากเลยอ่าตามด้วยตรงนี้ตรงนี้ก็ ไม่ยากเหมือนกันอ่าทศนิยมเท่ากันมีตรงนี้ไม่เท่าอย่าลืมนะ ตรงนี้นะ ไหนทุกตัวเท่ากันหมดแล้วอ่า ฝากเด็กๆเป็นการบ้านนะคะสองหน้าเนาะก็ทำข้อที่ครูยังไม่ได้ทำนะคะ อย่าลืมนะว่าตั้งต้องตั้งจุดให้มันตรงกันเนาะแล้วก็ดูหลักดีๆนะคะแล้วก็อ่าระวังหน้านี้ไว้ดีๆแล้วกันหน้าที่สามสิบสี่นะคะ ก็คือเรื่องการยืมนะเด็กๆอ่าโอเคค่ะเดี๋ยวไว้เจอกันนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ